แปดร้านว่าไปยัง
จักมันเว้าแม่มันหยังบุ
มันอยู่ไหนขึ้นมายังอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังรวมตัวกันครับ
เขาแน่แน่แน่นี่แหม่ทั้งขางเขายึดตามด่านเราดิ
เข้าไปในพู้น
หกล้อมาบ่รู้เรื่องแล้ว
โอ้มันจะไปจอดพู้น
ถึงแล้วถึงแล้ว
เรากำลังเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ เรากำลังจะรวมตัวนะครับ
เตรียมตัวเพื่อแน่
พู้นน่ะ
ส่งใครอ่ะสีสันแม่นนะ
โอ้ย เซาแล้วเดะเพราะว่ารู้ตัวแล้วว่าเซาแล้ว
หลายเดือน ไอ้สงสัยเหรอสงสัย
เตะปากคนได้แล้ว
แน่
เอ้า
เตะปากคนได้แล้วครับต้องเตะโซ่มันกันนะ
เอ๊ย
เฮ้ย
อีพ่อยายาก่อนยังผัวบางอยู่
ไปตรงไปตรงไป
ฮะ
อาบน้ำไปนี่
อาบแล้ว
อ่า
เออ
แต่ว่าคือยังซุปไปตีกรอบบ่
ฮะ
แคดดี้แคดดี้นะ ไปตีกรอบน้ำมัน แคดดี้หมดอายุ
เออ
จะมาบ่
หว
แคดดี้
แต่ว่าอั่น
ี
ประจำการ
ไปเถียงรำบ้านงานเขานี่แหม ตาอุกหลาย
สัญญายังมี
คือจั่ง
ฮะ
มันทุกห้อง
เอาทุกหมูกันนะวะ
ไปเถียงอย่างดีอีพ่อจับบ่ไปเบิ่งคลิปข่อยบอกให้เขาตีเส้นเวที
ไปเถียงรำแหม โอ้ เงิดหลาย
อ้าย
คนละบ้านเนาะ
ข่อยไปบอกเขาเขาจะเอาไปตีเส้น
<coughs> ครับ
คณะใดหลังมาแรกอยู่หัน
มื้ออื่นรัตนศิลป์
โอ้ มันก็สิไปรำวงเก่ามันตั่ว
กลับบ้าน
ว่าจั่งซี้ล่ะ
กลับบ้านเก่า
อันพ่อจ๋า
จะกลับบ้านเก่าแล้วครับ
อันเดี๋ยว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 อันเพิ่นกำลังงงเนาะเพิ่นกำลังตื่นเต้นเพิ่นก็ตื่นเต้นเพราะเพิ่นล่ะเจ้าภาพก็ได้เดี๋ยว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 อันจั่งใดลูกว่าซั่นมาจั่งใดมานำหมอลำค่ะก็เลยว่าจั่งซี้อันเวทีนี่สิตั้งหันหน้าไปทางใดคะ
เออ
ลืมบอกจุในหันหน้าไปวัดพี้ล่ะลูกหันหน้าไปทางพี่ว่าซั่นเอาอีพ่อตีเส้นเวทีไปไปค่ะ
เออ
อัน
ดี ดีเราบ่ไปนำเนาะ
เป็นแต่อยากอายคนเนาะ
แต่อยากอายคนอีหลีเดะ
แต่บอกสู้ฟังก็อยากอายคนแห้งอะไร
แม่น เอาเว้าต่อ
ตีเส้นเวทีอันเพิ่นเลยว่าเพิ่นก็เลยเฮ็ดหน้างงเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวอั่นพ่อไปเว้ากับกรรมการมันวัดก่อนเด้อลูกเด้อว่าซั่นอันแต่ว่ามื้อนี้มันมีหมอลำบ่ลูก
<laughs> เลาก็บ่มั่นใจเดะเนาะ
ซ้ำเอารถไปบวงสรวง
บ่
อืมเพราะว่าเขาบวงสรวงรถ
บัดนี้เลาว่าจั่งใดบัดนี้ มันมีหมอลำติลูกเลาว่าจั่งใดบัดนี้
แล้วไปฮอดพิธีเขาเริ่มแล้วก็เจ้าของไปจอดอยู่ในวงสายสิญจน์เขาแหม
เลาได้ไปถามผู้อื่นบ่บัดนี้
พ่อใหญ่บอกจอดรถนั่นไปเอิ้นเลามาเพราะว่าหลานน่ะบอกพ่อใหญ่จอดรถก่อนว่าหลานมาลำ
อืม เออ
พ่อใหญ่จอดรถก็ไปลำไปนำพ่อใหญ่กรรมการวัดมาล่ะ
ยิ่งใหญ่เลยตัวนี้แม่
ยิ่งใหญ่เลย
จริงจังจริงจังเลยเดะอีหลีบ่น่าสิว่าขึ้นว้ายลูกอย่าไปเชื่ออีสิริมันพาคนหลงมานี่หลายเที่ยแล้วเถอะพะนะ
โอ้แต่ว่าบอกเพิ่นยนมาว่าอันลง
เขาเจ้า แม่บ่ได้บอกว่าหลง
ว่าอ่อยมาได้
สิริน่ะมันปักไว้หั้นโรงเรียนบ้านไทรไทรงามพะนะก็คลิกไทรงามมันก็ตรงสิริไปเลย
อืม
หาเลยหาเฮ็ดหาทำแอกอายคนบ่
ไปทำรถ
นั่นแหละครับ รอลำโพงครับ ลำโพงกำลังมาครับ ลำโพงมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว
กำลังมา
กำลังมาครับ คือพวกเขาว่าหน้าตาโหลด
บัดเวลาแง่ตาคนอื่น
ใครไปเข้าไปในตาโอ้ มัวเลยอ่ะ
เนี่ย
แทบช็อกไม่น่าเชื่อว่าการชัยจะทำอย่างนี้กับศิว
อ่า
เออโอ้
ดลต่อหน้าต่อตา
ได้คอนเทนต์อีกแล้ว อ้าว
ไม่อยากเชื่อ
อ้าว
วัดศรีบดลโดนไอ้กั้นชัย
บอกเนี่ย โอ พี่
โอ้ย เบิ่งรถเขาแน่ โอ้ย เบิ่งแน่
มึงดูมึงดู
เบิ่งแน่เสือไป
ดูกล่องมึงดูมึงดูมึงดูโอ
โอ้ย
้ย
แทบช็อกเมื่อศิวดล
แทบช็อก
เกือบไปลมล้มรถรถไทย
โอ้ย
เลขออกมือแรกนี่แหละ
เสื้อ
เลขมาแรงห้อยนา
เสื้ออุตส่าห์ซื้อมาจากต่างประเทศเปื้อนหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่แน่นะ มองนี้เขาไปยืนเพิ่งเลยเนาะ
แทบช็อก
แทบช็อก
อิหยังก็แทบช็อกเนาะ
เจอเบิร์ดปืดปาดปูดวัดแทบไม่น่าเชื่อว่าผีกองก่อยจะออกจากป่า
โอ้ย เอาอย่ายกอย่ายกหลาย
แทบช็อกยกมาแล้วดำวืบเลยโอ้ย
ทั้งดำทั้งเบี้ยวไหม
ความดำสิพี่
เบี้ยวเลยไหม
บอ เราบอกว่าเราสิเป็นพรีเซนเตอร์ให้เจ้าอยู่ เจ้าสิเปิดบริษัทยารีเพย์เด้
พี่เจเตอร์เรื่องอย่าง
ยารีแพ้
โอ้ยาหิยุ่มน่ะ
เออ
ยุ่มบ่ไหวดอกรุ่นนี่ สายยึดมันขาดแล้ว สายหยัง
เพ่งมาแรง
เรื่องหยัง
เอาแค่สิเป็นไห้
กินแดงเนี่ย
ลองเลยแม่นบ่
บนเวทีสาวน้อยครั้งแรกเลยครับ
เอาเจิดเลิศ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 
จะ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 รีบเข้ากรุงเร็วๆเลย
โอ้ เอา
เอา เอามาแจกว่าแมนตัว
เดี๋ยว แจกคือหยาดกิน หยาดคักหยาดแน่เนาะ
เอออันนี้ว่ามันจากอันนี้มันจาก
โอ้
ประวัติศาสตร์ครับ ศิลปินเข้างานตั้งแต่ก่อนสี่โมงเออคอนเทนต์เฮา
เออเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น ศิลปินเข้าหน้างานตั้งแต่ก่อนสี่โมง
แทบช็อก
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 มาสวดล
แทบไม่น่าเชื่อเลยว่า
แทบไม่น่าเชื่อว่าศิวดลจะเข้าก่อนเพื่อน
<laughs>
แทบช็อก
ตั้งนาฬิกาปลุกแต่บ่ายสองครึ่งยันมาตื่น
เออ ปกติการชัยเขาเข้าแต่หัววันอยู่แล้ว แต่แทบช็อก วัดศิวดลเข้าหน้างาน
มันกินบ่เนี่ย
บัว
เป้อ กินไหม
ใจ
เป้อ
อันแก้งหางนี่ใจใจยังดี อาบน้ำมะนาวปากสั้นมาโกโก
เป้อ
มันมันเรียกปากแล้วๆเลย
นี่ซ้อมรำเรื่องใหม่นะครับ สุดยอดมาก ปลามดสุดยอดมากเลย
สุดยอดแต่ การใช้ยอดสูงมากกว่านะ
เอาเลยจ้ะ การชัยจะเดินไม่ไหวแล้ว
พ่อกินไข่อึ่งบ่
โอ้ย เอาเลยลูก
อร่อยมาก
อืม นี่ครับ ซูเปอร์สตาร์เขากินง่ายอยู่ง่ายนะ พักเอียงน่ะ
บัวหน่อยแม่พออยู่ใต้
หนูบ่ฮู้
โอ้
น้ำแม่ลึกๆแม่
แต่ว่าหนูไม่รู้จักชื่อมันแต่ว่าหนูว่ามันแซ่บ
เขาไปงมเอามาบัดนี้หนูเห็นเขาจะเอาขึ้นใหม่ๆหนูเลย
อืม
จอดข้างทางเลย ม่วนผู้เฒ่าบ้านเฮาสีขาวขึ้นมาแล้ว
อืม ม่วน
กินกับป่นปลาทูนี่สุดๆแล้วค่ะม่วนม่วนม่วนเขาเอาเขาจำปลาแดกเบาๆอย่าจำแห้งมันเปลือง
ป๊าด โอ
เออว่ามีอ่ะเนาะคนบ่
้
จำเบาๆ
แม่น บ่แม่นบ่เข้มบ่ เราปล่อยแล้วได้ล่ะ
แม่เท่าปาก
อืม นี่ก็คืออ่อมนะครับ ใกล้แล้วครับ
มื้อนี้รอลุ้นค่ะว่าไปสิได้เป็นรจนา
โอ๊ย ก็สิกานต์ชัยตั่วเนาะ ถ้าบ่กานต์ชัยก็นุ้ยแค่นั้น
โอ้
มีอยู่สองให้ทางเลือก
คนอื่นคนอื่นบ่ได้บ่ผ่านบ่
แม่น
เรื่องหยัง
แงะ
ยังพอสังอะว่ามีพันธุรัตน์บ่แม่นบ่อย่าว่าสันสิได้เป็นรจนา
โอ้ อืม
เออ บ่บาไปฟังอีกแล้ว
ป๊าด อึ่งแหม คือ คือมีอึ่งยามนี่
หากินยากอยู่
อึ่งโคราชมันเป็นอึ่งปิดบ่เขาเจ้ามาย่างขาย
อึ่งปลอม อึ่งปลอม
อึ่งอึ่งปิดเขาเจ้าปิดไว้แล้วเอามาขาย
อืม
บังเอิญไปจอดพ่อสามตัวร้อย
ตัวจักบาท แม
อ่ะป๊าด
่
ซื้อแบบกั้นใจซื้อโอ้หิวอยากกินเออ
อืม
อ่า
<chuckles>
สามตัวร้อยดีก็ซื้อเลขอันตันอ่า
โอ๊ย หนีดอกกู
เขาสวยกระป๋อง
เว้าใส่กูคักกูแน่
ว่าหนูหนูว่าหนูหนูว่าหนึ่งกับเบิร์ดสองสามร้อยสี่ร้อย
ไปไสล่ะป๋อมแป๋ม บ่ รถแห่เริ่มมาแล้วครับ เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม